เอาละถึงแล้วนะครับ ลิดเบนส์นะครับกำลังนั่งรถ อ่าทัวร์นะฮะกำลังน่าจะไปพาไปกินข้าวก่อน แล้วก็เข้าโรงแรมต่อนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ มาที่แรกแล้วนะครับสำหรับการแวะกินกาแฟที่อ่าชื่ออะไรวะ เมาส์คูท่านะฮะเป็น เหมือนเป็นเนินนะครับ เรียกเป็นเนินแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปกินอ่าเขาเรียกว่าเป็นโกโก้ใช่ไหมแล้วก็กาแฟนะครับ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะไปที่โรงแรมที่พักของเรานะครับไป อันนี้ถือว่าเป็นการ warm up สำหรับ อ่าที่แรกนะครับ ในการที่เรามาเอาง่ายๆว่าหลังจากบินมานานๆใช่ไหม ก็มากินอ่ะ หาอะไรกินหน่อย ยืดเส้นยืดสายนะครับ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นแบบเต็มเหนียวนะ ก็ อ่าแอมเบก็เหมือนแบบเหมานะครับ ติดติดอ่าเหมือนเป็นคาเฟ่นึงนะ แต่เป็นคาเฟ่ที่ใหญ่เหมือนกันนะ นะครับ แล้วก็มีhot chocolate เสิร์ฟมีอ่าเบเกอรี่นะเบาๆให้เรากินก่อนนะ warm up
หวานอะ
ก็ อ่ารสชาติใช้ได้เลยนะครับเบเกอรี่อร่อยนะ แล้วก็ อ่าส่วน เรื่องวิวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปถ่าย
อ่ะลองชิม
วิวดูนะ
อันนี้คือจริงๆแล้วมันคือบราวนี่นะแต่ว่ามันแบบคือช็อกโกแลตมันเยอะมาก ก็เลยต้องแบบมาอยู่ในรูปแบบ
ใคร love ช็อกโกแลตก็แน่นอนครับมาต่างประเทศก็จะ อร่อยอร่อยกับการกินช็อกโกแลตอย่างมากมายนะ โอเค
อ่ะ
เราก็จะเห็นวิวเมืองนะฮะ ตึกระฟ้า Skyscraper นะครับ ไกลๆนะ จากบริเวณตรงร้านกาแฟที่เราอยู่นี้นะครับ ตอนนี้อากาศนะครับก็จะเป็นอากาศที่ใกล้เคียงกับ หน้าหนาวเมืองไทยเล็กน้อยนะฮะ ก็จะมีความประมาณสัก ยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ดนะนะ ก็คือไม่ได้ถึงกับร้อน ระเบิดเถิดเทิงเหมือนเมืองไทย แต่ก็ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยังมีความเป็น เมืองตากอากาศเป็นเมืองแบบแดดอุ่นแดดอุ่นอากาศไม่ร้อนมากเกินไปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นช่วงใกล้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะ ก็คือก่อนจะเข้าสู่หน้าหนาว นะ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณนี้ฮะ
อุ้ยดอกไม้น่ารัก
เวลามาต่างประเทศเนี่ย ครัวซองไม่อร่อยเลยครับ แต่มีเบิ้ลทุกครั้ง อร่อยมากครับ โอเค นี่คืออะไรครับ โอ้ยถามเหมือน
อะไรนะ
ถามเหมือนรู้นะครับ Google ก็ยังไม่ได้อ่านนะฮะ
หลักเมืองหลักเมือง
หลักเมืองบ้าอะไรเหล่านี้มันยอดเขา อะไรเนี่ย เออ แต่ก็ City of Brisbane นะครับ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อ่า นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวๆนี้แหละ
เมาส์นี่ไง เอ็ม ที เนี่ยใช่ไหม
ไม่ เออ นั่นแหละนะครับ ก็คือน่าจะเป็นหมุดของของ location ที่นี่แหละนะ
เป็นบิดเป็นบิดเป็น
อ่า
It's so much better than our photo. Don't worry. We tried. Thank you.
<laughs> You're welcome.
Do you want one? The two of you?
ตอนนี้ทำอะไรครับ
นอน
ดื่มด่ำเหลือเกินนะฮะ เที่ยวแบบไม่รีบ
ไม่รีบอ่ะ
แต่บางทีก็หิวแล้ว
เฮ้ยก็เพิ่งจะกินไปไม่ใช่หรอ
นั่งชมวิวไปฮะ
แต่ไม่รู้เปลี่ยนหรือยังนะครับผมก็ไม่ได้มานานละ เนี่ยครับก็มีสะพานนะครับ แต่ที่แน่นอนที่ต้องมีก็คือหอนาฬิกานะครับเมืองบิ๊กเบนที่อังกฤษนะครับ
โอเคครับ เรามาถึงกันที่จุดที่สองของวันนี้นะครับ คือการมากินข้าวนะฮะ เราจะมากินข้าวที่ภัตตาคารจีนนะครับ ที่โรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แต่เป็นภัตตาคารจีนที่หมุนได้อ่านะครับ เตรียมยาดมไว้เลยนะฮะ แต่ว่าไม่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 เวียนหัวอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นความเขาเรียกว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยอาหารจีนหายาก ร้านอาหารจีนร้านอาหารไทยหายาก แล้วก็ราคาแพงมาก คราวนี้ก็แอมเวย์ก็เหมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นไปกินให้เต็มที่นะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาจากบริสเบนนะครับ มาถึงเมืองโกลด์โคสต์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวคราวนี้จะเป็น part การกินแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปชิมกันนะครับ ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับ Horizon Sky Sky Dining อ่านะครับ น่าจะอร่อย เพราะว่าแอมเวย์เหมาฟลอร์เลยนะ แล้วก็มีเสน่ห์ตรงการหมุนได้นะฮะ หมุนได้นี่ไม่รู้จะทำให้กินอาหารอร่อยขึ้นหรืออย่างไรนะฮะ แต่ว่าการเหมาภัตตาคารทั้งฟลอร์เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่แอมเวย์เราทำมาโดยตลอดนะฮะ เพื่อให้นักธุรกิจเราสัมผัสทั้งวิวและรสชาติอาหารได้อย่างเต็มเหนียวไปเลยทีเดียวนะครับ บอกได้เลยว่ามองจากตรงเนี้ย โอ้โห วิวเจ๋งมาก สวยมาก ตอนนี้รสชาติอาหารเป็นยังไงไม่รู้นะฮะ แต่ภัตตาคารนี่มันหมุนได้ ผมลืมไปว่านี่คือชั้น ยี่สิบหก สูงมาก
ไปทางโน้นค่ะ
สูงมากจ้ะ โรงแรม เอ้ย ร้านอาหารอะไรที่สูงขนาดนี้นะฮะ อ่า นะครับ ด้านหลังก็เป็นวิวแลงแฮม แล้วก็หาดโกลโคสต์ทั้งหมดนะฮะ สวยมากๆนะครับ เราก็กำลัง ตอนนี้เราคนเยอะนะ เราก็เลยมาถ่ายรูปก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ บอกได้เลยว่ากินธรรมดาก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมากินพร้อมวิวระดับพรีเมียมแบบแอมเวย์พอมาบรรยากาศดีๆแบบนี้ ทุกครั้งก็จะนึกถึงเพื่อนๆนะครับ น้องๆนะที่แบบ เออเราอยากให้ได้มาด้วยกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศที่มันแบบดีมาก คือแอมเวย์ผมว่าเขามีความรายละเอียดในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ในเรื่องของทริปที่มันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย ผมว่าที่สุดของการท่องเที่ยวแบบที่เรามาฟรีนะ แล้วได้ความสำเร็จด้วยเนี่ย ผมว่าแอมเวย์คือแอมเวย์คือที่สุดของโลกใบนี้แล้วนะครับ ในแบบที่พวกเราทำได้ด้วยนะนะครับ อาจจะมีสุดกว่านี้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โอกาสของเราไงนะครับ แต่เนี่ยคือสิ่งที่อยากบอกพวกเราว่าเฮ้ยเราเรามองวันนี้ครับ ที่เราทำวันนี้เพื่อเพื่อสิ่งที่เราจะได้ในเรื่องของรางวัลการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยได้แบบนี้ตลอดชีวิตนะครับอ่ามองถึงเมดีเลยนะครับ มองถึงโปรแกรมของโปรเจกต์ของปีหน้า แอมเวย์ สี่สิบ ปีไปเลยนะครับ ที่เราจะได้มาใช้ชีวิตแบบเนี้ยแบบ Exclusive แล้วก็ฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาทเนี่ยแบบนี้นะด้วยกันนะครับ คิดถึงทุกคนครับ
ก็จะมีเป็นแบบ เนื้ออก แล้วก็มีเนื้อแกะมีไก่ไก่ที่นี่ตัวใหญ่มากนะคะ
เป็นไก่ที่ส่งมาจากนครปฐมนะครับ
นครนายก
นครนายกโอเค เยี่ยม
อืม
อันนี้ข้าวอะไรข้าวผัด
ข้าวผัด แกงกะหรี่
แล้วก็นี่เนื้อปลานะครับปลากระพงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
ซอสไว้ไว้ซอส
เป็นเหมือนแบบครีมครีมเนยๆหน่อย
อืม ได้ความหวานของปลา
อือหือ จริงหรือเปล่า
จริง
ไอทีนึง
เอ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยช้าๆดิโอ้โหรีวิวไม่เป็นเลยโอ้โหอะไรยังไม่ทัน
อืม อ๋อ
ยังไม่ทันอะไรเลยโอ้โหแม่
มันเป็นแผนของเราที่เธอเราจะต้องกินหลายๆคำ อ่า
เมื่อกี้ซีซีบาสนะครับที่เรา
เฮ้ยหัวว่ะ
ที่เรากินกันนะครับหมดไปแล้วดินะ
แย่งเราอีก
อ่านี่นะครับคือเนื้อเนี่ยมีความแบบแน่นนะแล้วก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยสดมากแล้วก็
อืมซีฟู้ดมาแล้ว
ครีมที่ราด on top ของเขาเนี่ยแบบเป็นเนยที่แบบหอมนะครับแล้วก็
คนยังเยอะอยู่ใช่เนาะเยอะอยู่
กินแล้วรู้สึกแบบเออรู้สึกละมุนนะฮะเข้ากันมากๆเลยทีเดียว อืม รสชาติดี มาก อันนี้แค่ตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะขอไปชิมซีฟู้ดอื่นๆด้วยนะครับโอเค
อ๋อนี่เจ้าของยังไม่เจอ
ขอความจริงเลยนะเมื่อกี้
สรุปเป็นไงครับให้กี่ดาวครับ สามอ่ะ โอ้แต่หอยแมงภู่ดีมากบอกเลยว่า เด็ดนะครับ
ไม่อะเราไม่ชอบอะมันมีขนน่ะ
เอ้าเธอก็อย่าไปกินขนมันสิ
เราไม่กินอยู่แล้วไม่ชอบกิน
มันก็ ขนมันก็มีให้ไม่ต้องกิน
อุ้ย
เฮ้ยแต่แต่ผมว่าหวานมากโอ้โห
อุ้ย
โคตรสูง
<laughs> ล็อกตัว
โคตรสูง
ล็อกตัว
นะฮะก็คือมีความแบบอ่าวิวสวยแล้วก็
ล็อกไว้ โอ้ อ๋อเพราะว่าตอนขึ้นเราไม่ได้ขึ้นตรงนี้เราเลยไม่เห็น
อาหารอร่อยนะครับ ใช่ อ่า ลงแล้ว
แป๊บเดียวเองอ่ะยี่สิบหกชั้น
หายเสียว เออ และความตลกความตลกของการกินภัตตาคารหมุนได้ก็คือ ก็จะมีคนชอบวางของไว้ที่ริมหน้าต่าง ซึ่งซึ่งรู้อยู่แล้วครับว่ามันหมุนใช่ไหม วันนั้นถ้าคุณวางอยู่ริมหน้าต่างเนี่ย อ่าคุณเดินไป นะครับ ไปตักกินนู่นนี่นั่น ปรากฏว่ากลับมาอีกทีหนึ่งของหายไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้หายเพราะการโดนใครขโมยนะ แต่มันหายเพราะมันหมุน นะครับ ก็เป็นความสนุกสนานนะครับ ประจำสำหรับ เวลาแอมเบย์เขาเลือกแบบ อ่าเขาเรียกว่าร้านอาหารที่มันเป็นแบบนี้มีความหมุนได้ มีการเปลี่ยนวิวเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่แอมเวย์ก็พยายามใส่ใจในเรื่องของ สร้างความประทับใจเนาะนะครับ ซึ่งดีงามมากเลย
เฮ้ยเราต้องโดนหัวแล้วแหละ
มา ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วถึงนานแล้วแหละนะครับ แต่อันนี้เรามาถึงที่ อ่าเขาเรียกว่า Surfer Paradise นะ เป็นริม
หาด
ทะเลนะครับ
ที่เขาแบบเล่นเซิร์ฟกัน
ริมหาด อ่าริมหาดเนาะก็เป็น feel เหมือน feel อารมณ์เหมือนพัทยาแหละ แต่ว่าเป็นพัทยาที่
เฮ้ย นู่นนู่น
ดูดี
เราถ่ายไม่ได้
ดูดีมากๆนะครับ
เราแค่แพนกล้องได้แต่เราถ่ายไม่ได้
ทั้ง ทั้งวิวแล้วก็ฝรั่ง
วิววิวดี
นะฮะ วิวดีวิวดี very good
เรา pan ได้แต่เราถ่ายไม่
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศตอนนี้ก็เราอยู่ที่ริมชายหาดนะครับ
ถ่ายอะไรกันแน่
ถ่ายอะไรกันแน่นะครับก็
ดูกันเอาเอง
ดูดูถ่ายถ่ายคน นะตอนนี้ก็
ดูเจี๊ยบเบื่อแล้วแหละ
ตอนนี้ลมเนี่ยก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าบวกกับแดดนะครับก็เย็นสดชื่นนะฮะไม่ได้ร้อนเกินไป
ใช่เขาไปเล่นน้ำ
แล้วก็ไม่ได้หนาวเกินไปนะแต่คิดว่าถ้า
เล่นน้ำเปล่า
ถ้าไม่มีแดดเนี่ยหนาวแน่นอนนะครับ นะก็จะเป็นบรรยากาศแบบมี lifeguard นะครับมีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะฮะอ๋อ ก็จะมีความ chill นะฝรั่งเขาก็แบบ happy กับ feeling แบบนี้นะครับก็คือ มีความแบบเอ่อแดด นะครับ sunshine นะครับโต้คลื่นมีเนี่ยเด็กๆเขาก็เอา surf มาเล่นกันนะครับแล้วก็ บิกินี่นะฮะเป็นเมืองที่มาอาบแดดกันอย่างเต็มเหนียวไปเลยนะครับ เราคนไทยเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เราก็จะตื่นตาตื่นใจเล็กน้อย นะฮะไม่มากเกินไปนะ โอเคครับบรรยากาศดีเลยทีเดียว เรากำลังจะเดินไปที่ จุดถ่ายรูปกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินเล่นที่หาดกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค นี่ก็กลุ่มของพวกเรานะครับ
เฮ้ยแบบเพื่อนเพิ่งเคยเห็นคนผิวสีอ่ะ ใส่ชุดคนไทยแล้ว
สวัสดีครับเจ้าถิ่น มีร้านอาหารแนะนำไหมครับ มีที่ไหนอะไรอร่อยอร่อยบอกหน่อยดิ อย่าเพิ่งเดินไปดิ คุยกันก่อน เออ มาตอบหน่อย มาตอบหน่อย มีที่ตรงไหนบ้างอร่อยอร่อย บอกว่าทรายที่นี่ละเอียดมากนะครับ ความรู้สึกนะเหมือนแบบ แบบทรายแบบ หลีเป๊ะ เออทรายละเอียดมากเลย ดีจัง รู้เลยว่าทำไมฝรั่งเขาถึงชอบนะครับ เพราะทรายมันละเอียดมาก ดีดีดี ลมเย็น บรรยากาศดีมากนะครับ พอแดด ลับตาไปหน่อยก็เริ่มรู้สึกเย็นๆละ สดชื่นดีนะฮะ อากาศดีมาก และนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ช่วงนี้คือช่วงพีคของโกลด์โคสต์นะครับ ดูคนซะก่อน นะครับ เยอะมาก อ่า แล้วก็ถ้าเราเห็นจากตึกนี้นะครับ ก็จะเป็นตึกที่ อ่ามีกิจกรรมด้านบนนะฮะ ใครชอบก็สามารถขึ้นไปเล่นได้นะครับ คือการไต่ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบของสลิงนะครับ แล้วก็ไต่ไปตามขอบราวด้านบนนั่นแหละ นะครับ ใครชอบความสูงนะครับ ก็เชิญได้เลยที่ตึกนี้นะฮะจำชื่อตึกไม่ได้นะ แต่ว่า สูงอยู่ ที่นี่นะครับ บรรยากาศก็จะแบบ สบายเย็นนะครับ เออ บรรยากาศดีมาก เป็นทะเล ชายหาด ที่ผมว่า เป็นชายหาดต่างประเทศที่ สวยและก็ทรายละเอียด มาก ๆ เลยนะครับ ละเอียดมาก ลมแรงกำลังดีนะครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากเลย พอแดดหายนะ แดดล่มไปปุ๊บนะครับ ก็จะรู้สึกถึงความเย็นของอากาศ จริงๆอากาศเมื่อกี้เขาก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศานะแต่ก็ พอบวกกับแดดแล้วมันก็ออกมาอุ่นๆไม่ถึงกับร้อนจัด แล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปนะครับกำลัง สดชื่นเลย ตอนนี้บรรยากาศก็ ทุกคนก็ออกมาเดินนะครับ ออกมาเดินรับลมนะครับก็จะมีโซนที่สามารถเล่นน้ำได้แล้วก็ บางโซนก็จะแบบห้ามเล่นนะครับเพราะว่าเขาก็จะมี lifeguard คอย ดูแลเป็นจุดๆไม่สามารถแบบจะเล่นตรงไหนก็ได้เพราะว่าคลื่นแรง ใช้ได้เลย เพราะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องมี lifeguard คอย คอยดูให้นะ ก็จะเป็นความปลอดภัยนะครับ โอเคชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ที่นี่เวลาเรา เห็นฝรั่งนะ ใส่บิกินี่นะฮะก็เป็นเรื่องปกติ นะครับไม่ได้ถือว่าโป๊นะ เราก็ ต้องซึมซับวัฒนธรรมเขานะฮะ นะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆเท่าไหร่แต่ว่าก็ โอ้นะฮะดีมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ็งดูคนเด ไอ้พวกนี้นะไม่ไม่เคยมาเที่ยวทะเลเราว่ะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
โน่น
ไปซะนู่นละ ดูนกมันกวนตีน นกดูนกมันนะ
นกมันโต้ลมอยู่นะพี่ตัวนึง
เออ แล้วมันก็ขี่หลังเพื่อนมันด้วยนะ
กลิ่นตัวนะนก ไม่ขี่หลัง เหลือ เขาเสียดายอะ โต้ลม
เฮ้ย ไม่กลัวคนเลย เดี๋ยวเอายังอีก ยังอีก ยังอีก
พี่ทิวา
พี่ที่ว่าเป็นไรลูก
พี่ทิวาเป็นไรไม่สบายแล้วหรอ
ตรงไหนวะพี่พี่ที่เดิมเหรอตรงที่ถ่ายรูปเหรอ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนที่เป็นเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับ หลังจากตรงบริเวณหาดจะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นโซน shopping mall เนาะก็จะเต็มไปด้วยร้านรวงแล้วก็ activity ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ก็มาเดิน survey ก่อนว่ามีร้านอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ ก็เยอะมากเลยทีเดียวนะแล้วก็มีพวกเกม arcade มีอ่าโบลิ่งมี time ก็เรียก Time Zone อ่าก็เรียกเหมือนแบบเป็นศูนย์รวมแบบ gaming ทั้งหลายนะครับก็มาอยู่กันที่ตรงจุดนี้นะครับอันนี้เราก็เดินชม อ่าการแต่งร้านแล้วก็แฟชั่นในโซนนี้ของ Gold Coast ก่อนนะครับ
ลูกอ่ะเขาชอบสีแดง
พอเพโทร
อุ้ย อุ้ย ที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นกาแฟเนสเปรสโซ่นะคะ คุณท่านจะรับอะไรดีคะ
เอามาเลย
คุณท่าน ฟูปู
โอเคครับ
เราก็ใส่ แคปซูลลงไป ใส่แก้วก่อนนะ ก็กด ชึบอืมเอาครึ่งนี่ ตามสไตล์ของคุณปอมนะคะ เราจะกินแบบเข้มๆกดแช่นะคะคุณปอม อืมกลิ่นออกไปเลยไหมคะทุกคน คือกาแฟเนสเปรสโซ่เขาครีมมากเขาดีมากอยู่แล้ว
มื้อค่ำวันนี้ครับ สวัสดีครับ
เอาก็เอาสวัสดีค่ะ
คนมันบูลลี่ มันก็นิสัยนิสัยใจคอมันอย่างเงี้ย
เฮ้ย แม่งเหมือน
คนบูลลี่อ่ะ
โนบิตะ
โนชิซุกะ
คนชอบบูลลี่มันอย่างเงี้ยแหละ
โนบิตะคือโนบิตะเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก บางทีก็ลืมบอกช่าง
แม่จะจะบอกว่า
Pasta Station นะครับ Pasta Station โอเค Pasta Station นะครับ
เอาพริกไทยไหม
อ่าฮะ thank you อ้าวน้อง น้องเติมเยอะๆนะครับ น้องเติมเยอะๆนะครับ ขยันขยันหน่อย
กินแต่พริกไทยล่ะ
มาทำงาน
<laughs> พอแล้ว
มาทำงานนานยังครับ โอเค
นะ
หอมมากเลย
ใช่ เรา ใช่
เดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวก่อนรอแถวยาวไปกินอย่างอื่นก่อนเนี่ย เราไม่ต้องต่อแถวเยอะ